จ้าผ่านไปสามวันนะจ๊ะ จากคลิปที่แล้วเนาะ เอาหมักๆนะคะ อ่า คราวนี้เราก็จะเปิดนะคะ เพื่อที่จะเอาไปทำวิธีการต่อไปนะจ๊ะ นี่ เปิดออกมาเลยจ้า ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ กลิ่นแรงนะคะ ก็ธรรมดาค่ะ เป็นลักษณะนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปทำขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะ โอเคค่ะ ไปดูขั้นตอนต่อไปเลยจ้า ตอนต่อมานะจ๊ะ เราก็จะเตรียมพื้นที่นั่นก็คือใต้สวนลำไยนะจ๊ะ คนสวนเขาก็จะเขี่ยๆนะจ๊ะ เขี่ยเพื่อหารากนะจ๊ะ เพื่อหารากเพราะว่ารากเขาจะเกื้อกูลเห็ดนะคะ ให้อาหารคาร์โบไฮเดรตกับเห็ดนะจ๊ะ ทำให้เจริญเติบโตได้ดีนะคะ เมื่อเราเจอรากนะคะ เราก็จะนำเชื้อเห็ดนะคะ เอามาราดนะคะ น้ำเชื้อเห็ดนี้ก็จะกลิ่น เอ่อ เป็นเหมือนน้ำหมักทั่วไปนะจ๊ะ นี่ค่ะ ที่เราหมักไว้สามวันนะคะ แบบนี้เลย เอาใบลงๆไปก่อน เพื่ออะไรคะคนสวน
เพื่อรักษาความชื้นของเชื้อครับ ให้เชื้อเชื้อมันกระจายได้ไวครับ
นะคะ
แล้วก็
แล้วก็เอาดินกลบไปอีกทีหนึ่งนะคะ นี่จ้ะ เราก็จะทำอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ ไปหลายๆจุดนะจ๊ะ อ่ะ พี่อังก็จะเดินตามคนสวนนี่แหละ <laughs> นี่นะจ๊ะ เคลียร์หารากนะคะ รากใต้ต้นไม้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเมื่อก่อนนี้เขาจะปลูกใต้ต้นว่า เอ่อ ต้นว่าหรือต้นห้านะคะ เขาถึงเรียกเห็ดห้านะคะ คนไทยนี่จะเรียกตามแบบง่ายๆเนาะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ มันจะมีที่มาที่ไปเนาะ กบอย่างนี้เลยจ้ะ เพื่อความชื้น เพื่อให้กระจายเร็วนะคะ เสร็จแล้วก็เอาดินกบอีกทีนึง นี่แหละค่ะ ใช้เวลากี่วันคะ
ก็
คน
ปีหนึ่งครับ ฤดูกาลหน้า
ปีปีหน้าเขาก็จะออกแล้วค่ะ
จะออกเป็นดอกแล้ว
เดี๋ยวถ้าเขาออกแล้วพี่อังพามาเก็บนะคะ <laughs> ใครอยากได้สั่งจองนะ <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ขอบคุณนะคะ คนสวนกับพี่อังคนบ้านป่าจ้า อย่าลืมกดติดตามช่องคนบ้านป่าด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า